ทำตามแบบฝึกอย่างเดียว ก็คือ เขาเป็น
ไอ้สายตรวจมันมาเนี่ยมีคน หน้า
บอล บอลพี่ชื่ออะไร
พี่พี่พี่เล่น เร็ว เล่น
ไปหน้าบ้านไปหน้าบ้าน
ได้ยินไหมอ่ะ ไม่ได้ยินเลย อย่าเข้าไปได้
เข้าไป
คุยเขาบอกเขาว่าเราเป็นใครจำเสียงกันได้อยู่แล้วแหละพี่น้อง แล้วออกมา ไอ้นุ่มชื่ออะไรก่อน
เอกเอก
เล่นเด้อออกมาในหน้าดังนี่ดิ
มาแลกนิดมาแลกนิด มาแลกนิด
เอา
เดี๋ยวไปเรื่อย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 
โบยมาดิ
คุยไปเรื่อย
เออพูดไป
มา
เปลี่ยนเลยจำเลย
นี่
อ๋อยังไม่ลงใช่ไหม
ใครไอ้ไอ้น้องอ่ะน้องว่าตำรวจไม่ทำอะไร
เราไม่ได้ทำร้ายไม่ได้ทำอะไรวางมีดแล้วออกมา มีรองผู้การมีผู้กำกับมารับเองด้วยตัวเองไม่ต้องกลัว ตอนนี้กำลังขาดเท่าไหร่ที่เขาส่งมาก็ต้องแจ้งไปที่ภูธรจังหวัดว่ากำลังไม่เพียงพอ รีบแจ้งเลย
ถือมีดถือมีด วางมีดวางมีดวางมีดนะวางมีดนะ ถือมีดอยู่ วางมีด
เล่นเล่นดีเลย
เอา
เออพี่บ่าวเล่น
มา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 
จบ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 
ไม่มีปัญหาอะไรแล้วอ่ะ ร้อยเวรไหนอะร้อยเวรอะร้อยเวรไหนอะ
ไม่ได้หรอกผมบอกแล้วไง
ใจเย็นๆใจเย็นไป เออบ้าไป
อะไรก็ได้ที่พร้อมอยู่อะไรก็ได้ เอาอะไรก็ได้ไป ไอ้ไอพีมันนั่งก็ได้พีมันนั่งก็ได้
ไอพีมัน
แต่ดีเข้าไป เข้าไปไปไป
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
ปืนปืนที่เดียวอยู่ ไป ลอยเว้นใคร ใครลอยเว้น